สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับผมก้องCryptoFIT เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับข่าว Bitcoin นะครับ ซึ่งทาง MicroStrategy เนี่ยได้ซื้อ Bitcoin เพิ่มนะครับ แล้วก็ส่วนของข่าวของ Ethereum นะครับที่เข้าใกล้ The Merge เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นข่าวของเรื่องธนาคารยักษ์ใหญ่ของไทยนะครับ ที่ได้ทำการสนับสนุนแพลตฟอร์ม DeFi นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยเองนะครับ จะเป็นยังไงไปรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปฟังเนื้อหานะครับ ผมก็ฝากกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ กด sub แล้วใช่ไหมครับ กด sub แล้วไปฟังกันได้เลยครับ ข่าวแรกนะครับก็คือข่าวที่ MicroStrategy เนี่ยได้ทำการซื้อ Bitcoin เพิ่มนะครับ มูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ครับ โดยการขายหุ้นออกนะครับ เพื่อแลกมาเป็น Bitcoin นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทาง MicroStrategy เนี่ยเขาได้ติดดอย Bitcoin กว่า หนึ่ง billion นะครับ Bitcoin ที่เขามีตอนนี้ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น btc นะครับ ถ้าคิดเป็นมูลค่าทั้งหมดณตลาดตอนนี้กับมูลค่าต้นทุนที่เขาซื้อตอนนี้เขาติดลบไปแล้วกว่า หนึ่ง billion นะครับเขาก็เลยตอนนี้เขาเลยต้องทำการขายตัวของหุ้นของเขาเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาซื้อ Bitcoin นะครับประมาณ ห้าร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับ โดยเขาได้บอกว่านะครับก็คือเป็นการ buy the dip ในช่วงที่ Bitcoin ราคาลงมานะครับ ก็เหมือนกับถัวเฉลี่ยต้นทุนของตัวเองลงมาเพื่อให้มูลค่าที่ติดดอยเนี่ยน้อยลงไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดหลายๆ คนอาจจะทราบดีนะครับ ว่าถ้าเกิด MicroStrategy หรือ Michael Saylor ประกาศว่าจะซื้อ Bitcoin ทันทีเนี่ยก็จะมีผลต่อราคา Bitcoin นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย Bitcoin จะราคาลงทันทีนะครับ ถ้าเกิดมีข่าวตัวของ Michael Saylor หรือ MicroStrategy ทำการซื้อ Bitcoin เนาะก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ราคาของ Bitcoin จะลงไปได้ขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดมีข่าวนี้นะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้จะเกี่ยวกับตัวของ MicroStrategy หรือ Michael Saylor เลยนะครับ อาจจะเป็นที่ราคาตลาดแต่หลายๆ คนก็แซวกันนะครับว่า ถ้าเกิดเจ้าเนี้ยซื้อเนี่ย เตรียมตัว short ได้เลยนะครับ เป็นสัญญาณเป็นสัญญาณสัญญาณหนึ่งเลยนะครับ ในการ short Bitcoin นะ โดยทาง Cointelegraph นะครับเขาก็มีบทความหนึ่งว่า btc เนี่ยได้แตะอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อ btc นะครับ ซึ่งเป็น support ที่ perfect มากเลยนะครับ โดยราคา Bitcoin ที่ช่วงนี้ครับที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะก็เป็นช่วงที่เรียกว่ามีราคาสูงที่สุดในรอบ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ เราจะสังเกตจากแท่งสีเขียวๆนี้เนาะ บทความเนี้ยเขาได้บอกว่าแท่งสีเขียวๆเนี่ยเป็นแท่งที่วาฬเนี่ยเข้าซื้อนะครับ ซึ่งแนวรับแรกนะครับ ก็จะเป็นแนวรับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับที่วาฬจะเก็บกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาเลยครับ พอลงมาถึงประมาณ หมื่นเก้าพัน ก็คือขึ้นมาเลย สิบเปอร์เซ็นต์แท่งเดียววันเดียวนะครับ และเขายังบอกอีกครับว่าจุด support ที่วาฬชอบซื้อนะครับ ก็จะมีอีก สอง จุดด้วยกันนะครับ ถ้าเกิด Bitcoin เนี่ยราคาลงมาก็จะมี สอง จุดที่น่าสนใจด้วยกันนะครับ ก็คือราคาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กับราคาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับที่วาฬจะเข้าไปซื้อนะครับ อันนี้จะเป็นยังไงไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ ก็ ควรฟังหูไว้หู แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันเอาดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นบทความที่เขาเขียนมาอีกทีหนึ่งตาม ที่เขาได้ศึกษามาเหมือนกันนะครับ ส่วนของตัว Ethereum เนาะก็ได้ไปแตะที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อ Ethereum ในช่วงจุดสูงสุดในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อย Ethereum ขออภัยครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อ Ethereum นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงของข่าว The Merge ที่ใกล้เข้ามานะครับ เพราะว่าตอนนี้ The Merge เนี่ยเขาได้ทำการ last test ตัวสุดท้ายนะครับ ที่ชื่อว่า last shadow fork นะครับ ก็คือเป็นการ fork ตัวสุดท้ายเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำการ merge หรือเปลี่ยนจาก Ethereum Proof of Work เป็น Ethereum Proof of Stake นะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้นะครับ การคาดการณ์ว่าบล็อกสุดท้ายของ Ethereum ที่เป็น Proof of Work เนี่ย ก็เหลือแค่ประมาณ สอง วันกับอีก สิบ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดวันนี้ที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ สิบเอ็ด กันยานะครับ ถ้าเกิดนับไปอีก สอง วัน สิบ ชั่วโมงเนี่ย ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณวันที่ สิบสี่ กันยา ก็อาจจะเริ่มทำการ The Merge อีกนะครับ ซึ่งวันที่ สิบสี่ ซึ่งไวกว่าที่คาดการช่วงแรกนะครับ ที่วันที่ สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็เขาได้ estimate มาจบวันที่ สิบสี่ ก็คือวันที่ สิบสี่ จะเริ่มทำการเปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของราคา Ethereum เนี่ยจะเป็นยังไงก็ให้ติดตามกันดูให้ดีนะครับ ในช่วงนี้เนาะซึ่งข่าวต่อมาครับผมเสริมให้นะครับ ก็คือเป็นข่าวของตัว Binance นะครับ ได้ทำการ launching นะครับ ตัว Option Trading นะครับ วันที่ สิบสาม กันยาหรือก็คือวันที่ก่อน The Merge หนึ่ง วันนั่นเองนะครับ โดยที่จะเริ่ม list เหรียญแรกก็คือเหรียญ Ethereum ในการเทรด Option นะครับ ซึ่งเขาได้เปิดตัว Option Trading นะ ก็คือเปิดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้อนรับ The Merge หรือเปล่าให้คนมาซื้อเก็งกำไรตัว Option กันเพิ่มเติมนอกจากตัว Future นะก็เป็นยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปศึกษากันดูอีกทีนะครับว่าการเล่น Option เนี่ยเป็นยังไงเนาะ Option ก็คือการ hedge ความเสี่ยงอย่างหนึ่งเหมือนกันนะก็คล้ายๆ future สมมุติว่า future เนี่ยสมมติบางคนอาจจะใช้ future ในการ short ตัวที่เราซื้อมา สมมติว่าเราซื้อ bitcoin มาแล้วก็ short bitcoin รออะไรเงี้ยในช่วงที่ bitcoin ลง เราก็ได้กำไรในส่วนที่ bitcoin ลง ส่วน bitcoin ขึ้น เราก็ได้กำไรจาก bitcoin ที่เราซื้ออะไรประมาณนี้ครับ option นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของการ hedge ความเสี่ยงละกันนะครับ ซึ่งทาง Binance ก็จะได้เปิดตัว option ในวันที่ สิบสาม แล้วก็ก่อน The Merge หนึ่งวันพอดีเลยนะครับ Binance นี่เขาแอบวงในอะไรหรือเปล่านะทำไมรู้ไวจังทำไมทำไวจังนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับก่อน The Merge นี้เนาะข่าวสุดท้ายนะครับก็คือข่าวของธนาคารยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยนะครับ ได้ทำการสนับสนุนแพลตฟอร์ม DeFi Startup นะครับที่ชื่อว่า Forward นะครับกว่า ห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งธนาคารยักษ์ใหญ่ของไทยที่ว่าก็คือธนาคารกสิกรนะครับ กับธนาคาร The Bank of อยุธยาหรือกรุงศรีธนาคารกรุงศรีของเราเองนะครับ เขาได้ทำการ back DeFi Platform ที่ชื่อว่า Forward นะครับ ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์ม DeFi ของคนไทยนะครับ ที่ชื่อว่าคุณบีมชานนท์จรัสสุทธิกูลนะครับ เขาได้ Funding ไปกว่า ห้า ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับ โดย Funding รอบนี้ครับได้นำโดย Prime Street Capital นะครับ Prime Street Capital เนี่ยก็เหมือนกับเป็นกองทุนนะครับ ที่ลงทุนในส่วนของธนาคาร แล้วก็เป็น Consulting Management อะไรพวกนี้ก็คือเขาเป็น lead ในส่วนของ Funding round รอบนี้นะครับ แล้วก็มีผู้ส่วนร่วมนะครับ ผู้เข้าร่วมก็คือตัวรัฐกรเทคโนโลยีกรุ๊ป จี บี พี Capital นะครับ แล้วก็ Valley Capital อะไรพวกนี้ครับ ก็คือได้มาเข้าร่วมในส่วนของ Funding Round รอบนี้ที่จะสนับสนุน DeFi ไทยที่ชื่อว่า Forward นะครับ ซึ่งทาง Forward นะครับ ได้ทำการเคลมนะว่าเป็น DeFi ตัวแรกของไทยนะครับ ที่ได้รับการลงทุนจากตัว fund ระดับโลก แล้วก็ สอง ธนาคารยักษ์ใหญ่ของไทยนะครับ ที่มาร่วมลงทุนหรือเป็น วี ซี ให้กับ DeFi ของไทยนั่นเองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันแน่นอนครับ มันมี DeFi ของไทยเกิดมาก่อนตัว Forward ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนะตัว Forward เนี่ยก็เป็นตัว DeFi ตัวแรกนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนจากทางเขาเรียกว่าทางภาคเอกชนนะครับ ที่เข้ามาลงทุนหรือเงินใหญ่ๆ พวก วี ซี เนี่ยที่มาลงทุนกว่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีนะครับ เราก็มาติดตามกันนะครับว่าแพลตฟอร์มเนี้ย DeFi ของคนไทยเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนจะสามารถไปถึงระดับโลกได้หรือไม่ครับ ก็เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับตัว Forward นะก็เป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งนะครับที่การยกเลิกดีลระหว่างตัว เอส ซี บี เอ็กซ์ กับตัว Bitkub นะครับ ซึ่งทาง เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี่ยได้ทำการยกเลิกดีลนะครับเกี่ยวกับตัว Bitkub ที่เป็น Exchange ของไทยนะครับ แล้วก็มีข่าวว่า เอส ซี บี เอส เนี่ยจะทำการเปิดกระดานเทรดเองนะครับ ที่ชื่อว่า InnovestX นะครับ ซึ่ง InnovestX เนี่ยเขาได้บอกว่าจะให้เริ่มเทรดวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ครับ และรองรับกว่า ยี่สิบห้า เหรียญในการเทรดนะครับ แต่ตอนนี้แอป Innovest เนี่ยผมดูของในตัวของ iOS เองเนี่ยเขายังไม่มีแอปชื่อนี้ให้โหลดเลยนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด แล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเปิดให้เทรดแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ใครมีข้อมูลก็สามารถแชร์กันใต้คลิปได้นะครับ ซึ่งถ้าผมดูเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของแอปที่เป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ Invest เฉยๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการการลงทุนลงทุนในกองทุนรวมซื้อหุ้นต่างประเทศอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าผมคิดว่าถ้าเกิดเขาจะทำรวมเป็นแอปเดียวเงี้ย เพิ่มหมวดหมู่ที่เป็น crypto มามันก็จะค่อนข้างง่ายกว่า เพราะว่าการสมัครการใช้งานของแอป เอส ซี บี ผมยอมรับเลยว่ามันง่ายมากๆ แล้วก็ friendly กับ User ทุกคนด้วยนะครับ ในส่วนของแอป เอส ซี บี นะ แล้วก็เวลาไปลงทะเบียน เอส ซี บี Invest อะไรเงี้ย ก็คือล็อกอินผ่านตัว เอส ซี บี Easy ได้เลย สมมุติเรามีเราใช้ เอส ซี บี Easy อยู่แล้วถูกไหมฮะ เราก็โหลดแอป เอส ซี บี Invest เข้ามาใช่ไหม แล้วก็ลงทะเบียนผ่าน เอส ซี บี Easy แล้วก็โหลดตัวแอป เอส ซี บี Invest มาก็สามารถเทรดได้ทั้งหุ้นต่างประเทศ หรือแลกเปลี่ยนค่าเงิน หรือแม้แต่กระทั่ง crypto เองก็ถือว่าเป็น move ที่ เขาเรียกว่าค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว เอส ซี บี นะครับก็คือเก่งนั่นแหละเพราะว่าฐาน user คนใช้งานแอป เอส ซี บี ของเขาเนี่ยผมว่าเยอะเยอะมากอยู่แล้ว แล้วเขาออกแบบแอปได้ค่อนข้างดีเลยแหละใช้งานง่ายเลยแหละถ้าเกิดแอปเนี่ยสามารถเทรดในส่วนของ crypto ได้ ผมว่าก็น่าไปลองเทรดดูเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในอนาคตไม่แน่นะอันนี้ผมคิดเองนะในอนาคตเขาอาจจะทำการเปิด chain หรือมีโทเค็นของตัวเองเหมือนตัว Bitkub ก็มีเหรียญ KUB มาอะไรเงี้ยมี chain KUB อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะได้ airdrop สำหรับคนที่ไปเทรด crypto ผ่านตัวแอป เอส ซี บี InvestX อะไรประมาณนี้อาจจะได้ airdrop เหรียญของเขามาถ้าเกิดเขามีเหรียญนะครับก็ไปลองลุ้นดูก็ได้ไปลองเทรดดูก็ได้สำหรับคนที่เทรดเป็นประจำอยู่แล้วก็ไปลองใช้งานดูก็ได้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ไปลองดูกันเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับไม่มากก็น้อยนะก็ยังไงถ้าใครชอบคอนเทนต์อันนี้ก็ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ